ถ้าจะให้คำจำกัดความ สาม คำของรองเท้าคู่นี้ HoKA Carbon X สอง ผมจะให้คำจำกัดความว่า ดีกว่าเดิม จะดีกว่าเดิมยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทำการทดสอบวิ่งครั้งแรกและเก็บระยะเกินกว่า สามสิบ กิโลเมตร วันนี้ผมมีคำตอบมาให้เพื่อนๆ ไปชมกันครับ ครั้งนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองของรองเท้าคู่นี้นะครับ หลังจากที่สัปดาห์แรกเราได้แกะกล่องรองเท้าคู่นี้ ว่ามีอะไรแตกต่างไปจาก HoKA Carbon X รุ่นเดิมอย่างไรบ้าง ในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงการทดสอบวิ่งครั้งแรกของรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าถึงการทดสอบวิ่งครั้งแรกของรองเท้าคู่นี้ เราก็ต้องไปรื้อฟื้นรองเท้าคู่เก่าของผมก่อนนะครับ ก็คือ HoKA Carbon X รุ่น SPE นะครับ หลังจากที่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้ซื้อรองเท้าคู่นี้มา และได้เก็บระยะเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่มันต่อเลย เนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของระบบการสวมใส่ ก็คือว่าปกติผมจะสวมใส่รองเท้าวิ่งไซส์เก้าอยู่แล้ว ผมก็ยังคงซื้อไซส์เก้าเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอปัญหาก็คือ ในส่วนของปลายเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะบีบนิ้วเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ ส้นเท้าไม่ค่อยกระชับนะครับ มีอาการหลุดส้นอยู่ตลอดเวลา และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับการใส่รองเท้าคู่นี้วิ่งนะครับ ผมมีอาการพองใน สาม จุดด้วยกันทำให้ผมไม่สามารถที่จะไปต่อกับรองเท้าคู่นี้ได้ แต่ยังไงผมก็ไม่เข็ดกับรองเท้าแบรนด์ HOKA นะครับ หลังจากที่ HoKA Carbon X สอง คู่นี้เนี่ยได้ออกมาวางขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้อยากจะรู้ว่ารองเท้าคู่นี้มีพัฒนาการดีกว่าคู่เดิมคู่นี้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งจากการที่ได้แกะกล่องแล้วก็ได้ลองสวมใส่ครั้งแรกดูแล้วเนี่ยก็ผมเห็นถึงพัฒนาการหลาย ๆ อย่างของรองเท้า HOKA Carbon X รุ่น สอง เลยนะครับ และก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสไปทดลองวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไหน ๆ เราก็จะทดสอบการวิ่งของรองเท้า Carbon X รุ่น สอง รุ่นนี้ ผมก็เลยถือโอกาสไปรื้อฟื้นความทรงจำของรองเท้ารุ่นนี้ด้วยนะครับ Carbon X SPE เพราะว่าคู่นี้เนี่ยผมไม่ได้สวมใส่มันมากว่าครึ่งปีแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เคยสวมใส่มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ได้นำไปทดสอบวิ่งอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ว่ารองเท้าคู่นี้ได้ผ่านการนวดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึกจากการกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าค่อนข้างที่จะให้ความยืดหยุ่นที่ดีกว่าเดิม เมื่อก่อนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าถ้าจะลงเท้าจะต้องลงเท้าประมาณบริเวณปลายเท้า ก็คือในส่วนของ Meta Rocker นะครับ มันจะทำให้การวิ่งค่อนข้างลื่นไหล และก็ทำความเร็วได้ดีขึ้น แต่หลังจากที่ได้นำมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้สามารถลงเต็มเท้าแล้วก็วิ่งได้ค่อนข้างสบาย ส่วนลงส้นเท้าผมรู้สึกค่อนข้างที่จะแน่นไปสักนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่ามันกลายเป็น สอง จังหวะ ก็คือว่ามันจะลงส้นก่อน หนึ่ง จังหวะ แล้วก็ค่อยลงเต็มเท้าอีก หนึ่ง จังหวะ แล้วกลิ้งไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเสียจังหวะแทนที่ว่ามันจะเป็นจังหวะเดียวก็คือแตะแล้วไปแตะแล้วไปอะไรแบบนี้ ดังนั้นรองเท้าคู่นี้เหมาะสำหรับการวิ่งลงเต็มเท้าหรือไม่ก็ปลายเท้าเลย ส่วนปัญหาเดิมที่เคยเจอกับรองเท้าคู่นี้ก็คืออาการพองนะครับ ก็แน่นอนครับเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้วิ่งเยอะนะครับ จะมีอาการส่วนแรกก็คือการพองในส่วนที่ข้างเท้านะครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากการที่ว่ารองเท้ามันค่อนข้างแคบนะ แล้วก็มันไปบีบส่วนตรงนี้ สุดท้ายผมก็เลยโดนรองเท้ากัดตรงบริเวณนี้น่าจะโดนในส่วนของ insole บาดเข้าไป แต่ส่วนของนิ้วเท้าแล้วก็ตรงบริเวณจมูกเท้าเนี่ยไม่ได้มีอาการนะครับ เนื่องจากว่าเราทดลองวิ่งเพียงแค่ไม่กี่กิโลเท่านั้นเอง ก็เท่ากับว่ารองเท้าคู่นี้ของผมเนี่ยยังไม่เคยผ่านการวิ่งในระยะไกลๆได้สักครั้งหนึ่งเลยนะครับ แบบว่าวิ่งแป๊บเดียวพองทันทีเลย ก็รู้สึกเสียดายเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยรูปทรงที่สวยอยู่เนี่ยผมก็มักจะนำมาใส่ลำลองซะส่วนใหญ่นะครับ และคราวนี้ก็ถึงเวลาของรองเท้าคู่นี้แล้วนะครับ HoKA Carbon X สอง หลังจากที่ได้ทำการทดสอบวิ่งจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปตอนที่สวมใส่ครั้งแรกนะครับ ว่าให้ความรู้สึกดีกว่าเดิมยังไงก็คือว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเวลาสวมใส่เข้าไปแล้ว ความรู้สึกแรกเลยก็คือว่ามันใส่สบายกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีรองเท้า Carbon X รุ่นแรกหรือว่ารุ่น SPE นะครับ อยากจะรู้ความรู้สึกของ Carbon X รุ่น สอง ว่าให้ความรู้สึกสบายกว่าเดิมยังไงนะครับ ลองจินตนาการคู่นี้นะครับ ตอนที่เราวิ่งเกิน ร้อย กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้แข็งกระด้างมากเกินไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับ จะเหมือนกับรองเท้าคู่นี้ตอนที่สวมใส่ครั้งแรกเลย เหมือนกับว่ารองเท้าคู่นี้ผ่านการนวดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะออกวิ่งได้เลย สิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของ Heel Counter นะครับ ค่อนข้างที่จะช่วยประคองในส่วนของส้นเท้าแล้วก็เอ็นร้อยหวายได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ เพราะว่ารุ่นเดิมที่ผมใช้เนี่ยมัน ไม่ค่อยจะช่วยตรงนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็มีอาการหลุดส้นบ่อย และความประทับใจต่อมาที่ได้รับรู้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของความมั่นคงในการยืน ผมรู้สึกว่าการที่เขาปรับในส่วนของ Meta Rocker นะครับ ไม่ให้มีองศาที่มันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้การยืนเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น แตกต่างจากตัวรุ่นเดิมที่เวลายืนแล้วนะครับ ถ้าโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะผลักเราให้แบบพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ น่าจะเป็นตัวโฟมด้านใน ในความรู้สึกเวลาผมสวมใส่ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนโฟมด้านในเนี่ยจะหนุนมากกว่านะครับ แล้วทำให้ความรู้สึกสำหรับคนที่มีภาวะอาการเท้าล้มอย่างของผมเนี่ยมีอาการเท้าล้มด้านใน พอตัวโฟมตัวนี้มันช่วยหนุนขึ้นมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการยืนของเราเนี่ยมันสบายเท้ามากกว่าเดิม แต่ถ้าใครมีอาการเท้าล้มมากๆเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า heel counter ยังไม่แข็งแรงพอ แล้วก็คนที่มีอาการเท้าล้มออกไปด้านนอกนี้ก็ไม่แนะนำดีกว่านะ เพราะว่ามันหนุนจากด้านในแล้ว แล้วมันก็จะเทออกด้านนอกมากเกินไป และในส่วนของ toe box ผมรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ที่มันเยอะขึ้น อันนี้ไม่มั่นใจนะครับว่ามันแตกต่างจากรุ่นแรกอย่างไร เพราะว่ารุ่น สอง ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมเพิ่มไซส์มาครึ่งไซส์ ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัว Rocket X ที่ผมเคยใส่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าในไซส์เท่าๆกัน Rocket X ค่อนข้างที่จะกระชับในส่วนของ Toe Box มากกว่า Carbon X นะครับ ผมรู้สึกว่า Carbon X ช่วยให้การสวมใส่เนี่ยค่อนข้างสบายมากขึ้นครับ หลังจากที่ได้ลองสวมใส่ครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการออกเดินครั้งแรกจะรู้สึกอย่างไร ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเดินครั้งแรกมันเดินง่ายกว่าเยอะเลย สบายเท้ากว่าเยอะเลย แตกต่างกับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นี่เดินครั้งแรกนี่โอ้โห แข็งมาก โอ้โห เวลาเดินเนี่ยมันกุกกักกุกกักอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่รุ่นเนี้ยเดินสบายขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของโฟมที่เขาให้มาเยอะด้วยนะครับ เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลย อลองเปรียบเทียบดูนะครับ Carbon X รุ่นเดิมนะฮะ จะเห็นว่าโฟมในส่วนของ Midsole แทบจะมีขนาดเท่ากับ Outsole เลยนะครับ แต่ Carbon X รุ่นใหม่เนี่ยจะเห็นว่า โฟม midsole เขาให้มาแบบเยอะมากเลยนะฮะ และ outsole เหลือนิดเดียวนะครับ มันทำให้ความรู้สึกในการลงเท้าเนี่ยมันสบายเท้ากว่านะครับ จะบอกว่านุ่มกว่าก็ยังไงอยู่เพราะว่ารองเท้าของ Carbon X เนี่ย character ของเขาก็คือความ firm แต่มันเป็นความ firm ที่สบายเท้าแล้วกันนะ จะได้เข้าใจเพราะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองสวมใส่รองเท้า Carbon X แล้วยังติดลักษณะของรองเท้าที่ให้ความนุ่ม มาลองใส่คู่นี้อาจจะตกใจนิดหน่อยนะครับ ความรู้สึกที่สัมผัสได้ในระหว่างการเดินนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงครับ ผมรู้สึกว่า Carbon X สอง เนี่ยลงเท้าได้มั่นคง อาจจะเป็นเพราะว่าการปรับองศาของตัว Meta Rocker นะครับ ไม่ได้มีองศาแบบมากไปนะครับ ก็เลยทำให้การลงเท้าของเราการเดินของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น จะไม่รู้สึกผลักไปข้างหน้าเหมือนกับ Carbon X รุ่นเดิมแล้วนะครับ แต่มันจะมีอีกอาการหนึ่งในส่วนของ Heel Cup ตรงนี้ฮะ มันไปดันในส่วนใต้ตาตุ่มแล้วทำให้มีอาการปวดในช่วงระหว่างการเดิน ซึ่งตรงนี้ผมต้องรอเก็บระยะไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันเกิดจากตรงสันตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างแข็งไปนิด รอให้มันอ่อนตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับว่ามันจะช่วยลดอาการเจ็บตรงนี้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ายังมีอาการตรงนี้อยู่นะครับ ผมอาจจะต้องเสริมแผ่น insole ข้างในนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังมีพื้นที่เหลืออยู่ น่าจะลองดูนะครับว่าถ้าเสริมไปแล้วไม่มีอาการเนี่ยแปลว่าในส่วนของ heel cup ตรงเนี้ยอาจจะมีความสูงมากเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองรองเท้าคู่นี้มีอาการแบบผมนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันด้วยครับ และการออกวิ่งครั้งแรกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ การออกวิ่งครั้งแรกนี่เป็นอะไรที่ผมว่ามันสนุกมากๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องผ่านการนวดเหมือนกับ Carbon X รุ่นเดิมแล้วก็คือว่ามันวิ่งได้เลยครับ มันแตกต่างกับ Carbon X รุ่นนี้มากเลยนะ Carbon X รุ่นนี้เนี่ยตอนที่ผมลองครั้งแรกเนี่ยจำได้เลยว่าโอ้โหแข็งมากนะ ตอนที่เราวอร์มเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าที่เข้าทาง คือพยายามหาวิธีลงเท้าครับว่าจะลงยังไงให้รู้สึกมันนุ่มนวลนะครับ เพราะว่ามัน firm มันแข็งจนแบบว่าโอ้โหทรมานมากๆเลยครับ สุดท้ายก็ต้องมาลงในส่วนของตรงปลายเท้าในส่วนนี้นะครับ แต่นั่นแหละครับมันทำให้เพิ่มความเร็ว แล้วก็กลายเป็นว่าเวลาวิ่งทุกครั้งเนี่ยจะต้องวิ่งด้วยความเร็วอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้เกิดอาการเหนื่อยง่ายพอสมควรครับ แตกต่างจากคู่นี้นะครับก็คือว่าสามารถวิ่งช้าได้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันให้ความมั่นคงอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชอบกับรองเท้าคู่นี้ก็คือว่าผมจะรู้สึกว่ามีการเซตองศาการโน้มตัวให้กับเราครับ แบบไม่ต้องหัวทิ่มจนเกินไป แล้วก็ค่อนข้างที่จะเซตองศาแบบเสถียรมากๆ ก็คือโน้มตัวยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด ไม่ว่าเราจะใช้ความเร็วใน ลักษณะไหนก็ตามนะครับ จะวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเนี่ยองศามันจะเซตแบบนี้ต่อเนื่องตลอดการวิ่งของเราเลยเนี่ยตรงนี้ผมค่อนข้างชอบมากเลย แต่การทำงานของ Meta Rocker ของ Carbon X รุ่นสองเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ดุดันหรือเกรี้ยวกราดเท่ากับ Carbon X รุ่นเดิมนะครับ ผมว่ารุ่นเดิมตัวเนี้ยเวลาทำความเร็วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสนุกมากกว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เขาจะเน้นแบบความมั่นคง เน้นในเรื่องของความคุมเกมอ่ะถ้าพูดง่ายๆนะก็คือวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันช่วยในการยืนระยะครับ มันทำให้เราสามารถที่จะวิ่งแล้วรักษาระยะเนี่ยได้นานมากขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการตอบสนองของรองเท้าคู่นี้เนี่ยผมมองว่า น่าสนใจมากเลย คือพอเขาปรับองศาของตัว Meta Rocker เนี่ยมันทำให้การลงเท้านะครับในส่วนของปลายเท้าเนี่ย มันไม่สุดเหมือนกับตัว Carbon X รุ่นแรก ถ้าเราลองเอานิ้วไปกดปลายเท้าดูนะครับ ทั้งสองคู่เนี่ยเราจะเห็นว่า Carbon X รุ่นเดิม มันจะยกส้นเนี่ยได้สูงกว่ารุ่นนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ Carbon X รุ่นแรกเนี่ยจะเน้นในเรื่องของรอบขานะครับ ใครที่ควงขาสวยๆนะครับ เป็นวงกลมและยกขาสูงๆเนี่ยผมว่าคู่นี้จะตอบโจทย์มากกว่าคู่นี้ คู่นี้เหมือนกับว่ามันจะมีการเปลี่ยนวิธีการวิ่งนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเราไม่ได้เน้นรอบขาแบบว่าแตะแล้วไปแตะแล้วไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราจะต้องใช้แรงถีบส่งออกไปด้วย แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ารองเท้ามันเหมือนว่ามันแอบเด้งด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของโฟมที่มันมีปริมาณโฟมที่เพิ่มขึ้นนะครับ ความยืดหยุ่นการคืนตัวของโฟมเนี่ยมันก็ส่งผลในเรื่องของความเด้งไปข้างหน้าได้ด้วย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปทรงของรองเท้านะครับ มันทำให้วิธีการวิ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย ความรู้สึกตอนวิ่งไม่ว่าจะวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ผมรู้สึกถึงการตอบสนองของตัวโฟมค่อนข้างดีกว่า Carbon X รุ่นแรก Carbon X รุ่นแรกเนี่ยจะมีปัญหาก็คือเวลาวิ่งช้าจะรู้สึกมีความแน่นพอสมควร ดังนั้น Carbon X รุ่นแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับการลงเต็มเท้าแล้วก็ลงปลายเท้ามากกว่า ส่วน Carbon X รุ่น สอง ด้วยความที่ว่าพอโฟมมันเยอะขึ้น ก็เลยทำให้การลงเท้าสามารถลงเท้าได้ตั้งแต่ส้นเท้าเต็มเท้าแล้วก็ปลายเท้าได้เลยนะครับ พื้นผิวที่ผมได้ทำการทดสอบวิ่งในครั้งนี้นะครับจะมีสามพื้นผิวด้วยกันก็คือพื้นผิวลาดยางมะตอย พื้นผิวคอนกรีต แล้วก็พื้นกระเบื้องนะครับ ผมรู้สึกว่า Carbon X ค่อนข้างที่จะตอบสนองบนพื้นกระเบื้องได้ดีกว่า ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในการวิ่ง City Run นะครับ ผมว่ารองเท้า Carbon X น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งเลย เพราะว่าฟุตบาทในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยจะปูกระเบื้องก็เลยทำให้การตอบสนองของรองเท้าคู่นี้น่าจะตอบโจทย์ในการวิ่ง City Run ด้วยนะครับส่วนพื้นผิวลาดยางกับพื้นผิวคอนกรีตจะให้ความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ก็คือยังให้การตอบสนองที่ดีอยู่แต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่เท่ากับพื้นผิวบนพื้นกระเบื้อง ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของปลาย ส้นเท้าตรงนี้นะครับที่ยื่นออกมา มันช่วยให้การลงเนินเนี่ยค่อนข้างลงเนินได้มั่นคงมากกว่าเดิมนะครับ จากที่เคยลองสวมใส่คู่นี้ดูแล้วเนี่ยคู่นี้เวลาลงเนินผมจะลงด้วยส้นเท้านะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งไงแล้วก็มันทำให้เสียจังหวะพอสมควร แต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะช่วยในเรื่องของการประคองในการลงเนินเนี่ยได้นุ่มนวลมากขึ้น ในเรื่องการยึดเกาะพื้นถนนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าในส่วนของ Outsole นะครับที่เขาใช้วัสดุก็คือ Rubberized อี วี เอ นะครับก็จะเป็นโฟมที่ผสมยางเนี่ยค่อนข้างมีความคงทนแข็งแรงนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้เก็บระยะเกิน สามสิบ กิโลเมตรมาแล้วเนี่ยดูสภาพโฟมซะก่อนนะแทบที่จะไม่ได้เห็นถึงการสึกหรอของตัวโฟมเลยนะครับ ในส่วนของ Outsole เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะมีความคงทนแข็งแรงพอสมควรนะครับ เรื่องของความคงทนของตัว Outsole เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการวิ่งของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีการวิ่งที่แตกต่างกันออกไป ถ้าใครวิ่งแบบหนักหน่วงหรือว่าวิ่งในลักษณะของการลากเท้านะครับ มีการเสียดสีจนเกิดเสียงดังเนี่ยผมว่ามันก็จะสึกตามการใช้งานของเพื่อนๆเองนะครับ แต่อย่างของผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้นำไปใช้ในการวิ่งทำความเร็วและหนักหน่วงมากเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้การสึกหรอของตัว Outsole เนี่ยมันแทบจะเห็นผลน้อยมากเลยนะครับ ก็ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของความคงทนในตัวของ Outsole นะครับ ก็ยังใช้ได้อีกนานเลย มาถึงเรื่องของการระบายอากาศกันบ้างนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ SPE ตัวนี้นะครับ ผมว่ารุ่นนี้ระบายอากาศได้ดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นแรกนี้อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ คือรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้วัสดุตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นเส้นใย ที พี ยู ซึ่งจะเป็นเส้นใยตัวเดียวกับ Rocket X ที่ผมเคยสวมใส่มานะครับ ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างระบายอากาศได้ ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีช่องระบายอากาศที่มันมากนะครับ ก็อาจจะแอบอุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้แบบว่าร้อนจนรำคาญนะครับ ผมว่าการระบายอากาศยังถือว่าดีอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คืออาการพุพองต่างๆ ที่เกิดจากการเสียดสีนี้ลดลงไปเยอะเลย ในการทดสอบวิ่งครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมวิ่งเนี่ยผมจะเก็บระยะเพียง ห้า กิโลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Rocket X ด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นผมเก็บระยะในแต่ละครั้งนี่ก็คือวิ่ง สิบ กิโลทุกครั้งเลยนะครับ ก็ไม่มีอาการแผลพอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิ้วพอง การเสียดสีข้างเท้า หรือว่าบริเวณจมูกเท้าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดังนั้นใครที่เคยมีปัญหาจากการสวมใส่รองเท้า Carbon X รุ่นเดิมแล้วมีอาการแผลผุพองต่างๆเนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้จะมาช่วยลดปัญหาเหล่านั้นได้ดีขึ้น และอีกเรื่องนึงที่ผมชื่นชอบก็น่าจะเป็นในเรื่องของเชือกผูกรองเท้านะครับ ผูกครั้งเดียวไม่หลุดเลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเชือกตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวกว่ารุ่น SPE นะครับ รุ่น SPE ที่ใส่ครั้งแรกเนี่ยหลุดบ่อยมากเลยนะครับ ต้องแบบว่าใส่บ่อยๆนะครับ ให้ตัวเชือกเนี่ยมันอ่อนตัวลงถึงมันจะไม่มีอาการหลุดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะผูกสองทบนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผูกทบเดียวเอาอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาในเรื่องของเชือกรองเท้าเนี่ยให้มีความเหนียวแน่นมากกว่าเดิม และนี่ก็คือข้อมูลในการทดสอบวิ่งครั้งแรกของรองเท้าคู่นี้นะครับ HOKA Carbon X สอง ถ้าจะให้ผมสรุปว่ามันดีกว่ารุ่นเดิมอย่างไรบ้าง ผมขอสรุปเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ รองเท้าคู่นี้ให้ความรู้สึกในการสวมใส่ที่สบายกว่าเดิม ข้อที่สองก็คือ ให้ความมั่นคงในการวิ่งได้ดีกว่าเดิม และข้อที่สามก็คือให้การยืนระยะในการทำความเร็วได้ดีกว่าเดิมครับ และนี่ก็คือ สาม ข้อหลักๆนะครับ ในข้อดีของการทดสอบวิ่งในครั้งนี้ของ HoKA Carbon X รุ่น สอง คู่นี้ครับ แล้วรองเท้า HoKA Carbon X รุ่น สอง นี้จะเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ ผมมองว่าเหมาะสำหรับนักวิ่งทุกๆคนเลยนะครับ เพราะว่าสามารถวิ่งได้ทุกๆระยะเลย สามารถวิ่งระยะสั้นๆ ตั้งแต่ fun run ยันอัลตร้ามาราธอนได้ด้วย รองเท้าคู่นี้น่าจะตอบโจทย์ให้กับสาวกของชาว HOKA ทุกๆคนเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีรองเท้า HoKA Carbon X รุ่นเดิมอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้ติดในเรื่องของความดุดันเกรี้ยวกราดนะครับ ผมว่า Carbon X รุ่น สอง ก็จะเข้ามาเพิ่มสีสันให้กับการวิ่งของเพื่อนๆด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่มี Carbon X รุ่นแรกแล้วเนี่ยจะมี Carbon X รุ่น สอง ตามมานะครับ เหมือนของผมนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจกับรองเท้าคู่นี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เก็บสะสมระยะไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเกินร้อยกิโล แล้วเราจะค่อยกลับมาเล่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้หลังจากผ่านหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้าง แต่ในสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะครับ เพราะเราจะมีศึกสายเลือดของรองเท้าแบรนด์ HOKA สองคู่นี้ครับ Hoka Rocket X และ HoKA Carbon X รุ่น สอง นี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไร และผมจะชอบคู่ไหนเป็นพิเศษ ครั้งนี้ไม่มีการรักพี่เสียดายน้องนะครับ มีการเลือกข้างแน่นอน ดังนั้นเพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะครับ สัปดาห์ต่อไป ศึกสายเลือดของรองเท้าสายคาร์บอนแบรนด์ HOKA และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นในการทดสอบวิ่งของรองเท้า HoKA Carbon X รุ่น สอง นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไป จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับ และในสัปดาห์นี้นะครับผมคงต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ ให้การสนับสนุนติดตามผมมานะครับ ณ ปัจจุบันช่องของผม KrizzDaPaul เจอกันที่เส้นชัย มีผู้ติดตามเกินกว่า สี่พัน คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และสำหรับเพื่อนใหม่ที่สนใจในเรื่องของการวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศงานวิ่ง หรือการรีวิวรองเท้านะครับ ก็สามารถติดตามชมง่ายๆ โดยการที่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หน้าศึกสายเลือดของรองเท้าสองคู่นี้ ผมจะชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับ ติดตามชมนะครับเย้